สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์สีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยเดี๋ยวสักครู่นะครับ อาจารย์ปรับอันนี้ก่อน สักครู่นะครับ กำลังจะทำนั่นอยู่ ครับอืม ครับ โอเคนะครับโอเคนะเอามาชมกันเลยนะครับชมกันเลยนะครับ ว่าเราบ่ายมีอะไรบ้างนะครับ เก้าศูนย์นะครับ เก้าศูนย์ สามเก้าศูนย์ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ วินกันนะใครจะจับคู่ก็เอาเก้ากับศูนย์เป็นหลักนะครับเก้าห้า ศูนย์ห้า เก้าหก ศูนย์หก เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เก้าแปดศูนย์แปดนะครับ เก้าสาม ศูนย์สามนะครับใครชอบสายไหนก็จัดไปนะครับขอเน้นที่เก้าแล้วกันนะครับ ห้าหกเจ็ดนะเด่นนะครับนี่นะครับที่เหลือเป็นตัวรองนะครับ ประมาณนี้นะครับ เน้นตรงนี้นะครับเน้นตรงนี้นะ ขอฟันที่เก้าแล้วกันนะครับรูดวิ่งนะเก้าเก้าทั้งแถบเลยนะนี่นะ นะครับส่วนอันนี้คือชุดวินใครชอบวินก็จัดไปนะครับขอเน้นที่เก้านะ ขอเน้นที่เก้านะครับ อืมใครชอบศูนย์ก็จัดไปนะใครชอบเก้าก็จัดไปสองตัวนี้มาตัวหนึ่งนะครับเน้นบนกันล่างนั่นแหละครับตามนี้เลยนะครับอ่ะจดเอาไปนะครับเรียบร้อยแล้ว เกิดทันเนาะ ครับตามนี้นะครับตามนี้ครับ โอเคครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงครับวันนี้ก็มีเท่านี้ขอแล้วกันนะครับสำหรับนี้ก็ พบกันรอบเย็นนะครับอ่าครับสวัสดีครับ